ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สุดยอด บังโต ประกาศรับพนักงานร้านดารุมะ ปมดราม่าไม่จำกัดความเชื่อ สุดยอด บังโตอดีตนักร้องนำวงซิลลี่ฟูลส์ ประกาศรับพนักงานจากร้านดารุมะที่ได้รับผลกระทบ ไม่จำกัดความเชื่อและการนับถือศาสนา เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนในโลกโซเชียลกันอย่างมากสำหรับดราม่าร้านดารุมะบุฟเฟ่แซลมอนที่ขาย voucher ให้กับลูกค้าล่วงหน้า ก่อนปิดร้านแบบไม่มีกำหนด รวมถึงเพจ Facebook ร้านที่หายไป ส่งผลกระทบกับผู้ลงทุนแฟรนไชส์และพนักงานในร้านที่ถูกลอยแพแบบไม่ทันตั้งตัว ล่าสุดร้านอาหารของบังโต หรือวีรชนศรัทธายิ่ง อดีตนักร้องนำวงซิลลี่ฟูลส์ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของทางร้าน ออกประกาศรับพนักงานจำนวนมาก รวมถึงยินดีรับพนักงานผู้ได้รับผลกระทบจากร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นชื่อดัง โดยมีรายละเอียดดังนี้ เปิดรับสมัครคุณสมบัติผู้ชายอายุ 18 ปีขึ้นไป มีความรับผิดชอบ อดทน ขยัน ไม่จำกัดความเชื่อ และการนับถือศาสนา อย่างไรก็ตามผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่บนโปสเตอร์หน้าร้าน รับสมัครได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ